ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมและคนนะครับอยู่เกม Genshin Impact นะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่ 13,000 โลแล้วผมกดเสือ Xilonen ไปแล้ว ลืมกดอ่านผมเปิดโปรแกรมอ่านไปละแล้วผมก็จะมากดต่อผมอยากได้ Xilonen มาเล่นใน ID เรามากๆนะครับซึ่ง เรากดไปทั้งหมด5 10 15 15อยู่เลยทำไมมัน ขึ้นแค่15วะ What ตัวล่าสุดผมกดด้วยเอาทำไม มันขึ้นแค่เนี้ย ทำไมมันขึ้นอยู่แค่โทมัสอยู่อะอะไรเนี่ย ใช่มันเลยกดไว้กัน โอ้ไม่ทองเอาลึกเลยอะ กาชาพาเจ๊งเจ๊งเจ๊ง โอ้ได้ธนูมา 13,000 เพชร มาแล้ว ได้ไหม มาเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยครับทุกคน โอ้
I am astrologist Mona Magician,
เจ๊ง
meeting the great astrologist Mona. If it is divination you seek from me, then I ask you respect my name by learning it wholly, here and now.
โอ้ โมนา โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้โห ฟาร์มเวชเดีย35เพื่อมาได้โมนา โอ้โห เศร้า10 โลออกไป เอาล้างเกลือก่อน เสียงหายด้วยเมื่อกี้ มาละ เฮ้ยเสียงอะไรมันขาดหาย ล้างเกลือล้างเกลือล้างเกลือ ล้างเกลือก่อนล้างเกลือก่อน เกลือจริง โอเคมา10 โลออกไหม ไม่ออกก็หมดตัว ไม่ออกด้วย no ไม่ โอ้โหธนู โอ้ย โอ้ย ไม่นะ ก็ กาชาพาเจ๊งครับ เจ๊งจริงๆครับ 13,000 เพชร ได้โมนามา ก็ครับเหลือแค่นี้600ไม่มี ด้วยมีต่อด้วยเพราะ ID นี้ไม่ จะไม่เติม ก็เจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับผม ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ